ข้าวกันค่ะหิวเร็วสวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินข้าวกัน วันนี้มีน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทู แล้วก็แกงพะแนงพะแนงหมู ซื้อมาแกงแกะ แล้วก็มีปลาทูปลาทูสองตัวปลาทูทอดของพระราชทาน ผักก็มีแครอทต้ม มะเขือน้อย ผักตำลึงตำลึงลวก สะอม สายบัว สตอ สตอใต้ ของฝากจากเพชรบูรณ์ สายบัวลอเกอร์ เขาข้านอนกินเขากันเขาทราบเลยนี่ ชิมก่อนเด้อ แซ่บบอ แซ่บบอ ฮอน อืม ก็ สายบัว สายบัวล็อกเกอร์ มีดอกแคนะ แคนาแคนา แต่ลวกออกมาดำๆ อืมขมๆนิดๆอร่อย พะแนงเจ้านี้อร่อยมาก คนต่อคิวซื้ออ่ะ สตอมันยังไม่ค่อยแก่ แต่ก็หวานอร่อยนะ แครอทต้ม น้ำพริกปลาทู กินกับอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับน้ำพริก